คนแบบเฮียหลงนะ ทั้งปีทั้งชาติก็ดักดานอยู่อย่างนั้นแหละ กูไม่เอาด้วยหรอก
เฮ้ย เจ็กซุน
<laughs> ลือเนี่ยมีพรสวรรค์ทางศิลปะนะทั้งเล่นงิ้วทั้งวาดภาพลือก็ทำได้ดีมากๆ <laughs> จริงห่อจริงห่อ
แต่มันจะไม่มีประโยชน์อะไรอะเจก ต่อให้อัวเก่งแค่ไหน มันก็ดักดานอยู่ที่เดิมนั่นแหละ
ใครพูดให้ลือน้อยใจอีกล่ะ ใช่อนันต์หรือเปล่า อ้วนะ ไม่แตกฉานภาษาไทยนักหรอก แต่ก็พอรู้ว่าคำว่าดักดานเนี่ย หมายถึงไม่พัฒนาบอยจิ้งโป แต่ลือก็เล่นงิ้วเก่งขึ้นทุกวัน วาดภาพก็สวยขึ้นเรื่อยๆยังทำอะไรอะไรอีกหลายๆอย่างได้ดีขึ้นดีขึ้นแล้วอย่างนี้จะเรียกว่าดักดานได้ยังไง เพียงแต่สิ่งที่ลือมีอ่ะ สิ่งที่ลือเก่งอ่ะ เป็นสิ่งที่คนอื่นเขาไม่นิยมชมชอบก็เท่านั้นเอง
แต่ อัวไม่ได้รังเกียจงิ้วนะเจก เพียงแต่อัว
เรื่องไม่ต้องพูดหรอกว่าเข้าใจว่าเหม่งแปะ <laughs> อย่าเอาสิ่งที่ลือมีไปเปรียบกับสิ่งที่คนอื่นอยากจะให้ลือมีสิ ต้องมีความมั่นใจในตัวเองเดี๋ยวซิงซิมแล้วพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าแม้ลือจะเป็นอย่างนี้ ลือก็สามารถที่จะเอาดีได้ เลียสีอูเปียงโอ้ยฮ่อ